เป็นคนดี มีวิชาหาความรู้ ศิษย์มีครู พัฒนาพาสร้างสรรค์ หมั่นศึกษาเล่าเรียน ภาคเพียรกัน จงตั้งมั่นสู่เป้าหมายที่ปลายทาง สวัสดีค่ะ นักศึกษากศนเขตหนองจอกที่น่ารักทุกคนนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในภาคเรียนที่สอง ของเราในภาคเรียนนี้ก็อยู่ด้วยกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ กับการเว้นระยะห่างทางสังคม แต่ถึงแม้เราจะอยู่ห่างๆกัน เราก็ไม่ห่างกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าในภาคเรียนนี้ กศนเขตหนองจอกได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในรูปแบบออนไลน์ทั้งหมด เก้า โครงการดังนี้นะคะ โครงการคนรุ่นใหม่ ใส่ใจบัญชีครัวเรือน โครงการจิตอาสาบันทึกความดีด้วยหัวใจ โครงการติวเข้มเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตช่วงโควิดและ พี เอ็ม สองจุดห้า โครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะการอ่าน โครงการสร้างอุดมการณ์รักชาติศาสตร์กษัตริย์ โครงการเพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์โดยใช้โครงงานเป็นฐาน โครงการเพิ่มความรู้ความสามารถในด้านการใช้เทคโนโลยี โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ตั้งใจศึกษาเรียนรู้แสวงหา และปฏิบัติกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายจากครูแต่ละโครงการนะคะ และขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีในการเรียนรู้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ